สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องของพิมรี่พายตอนที่เขาไลฟ์สดไงได้มาแค่นี้แหละ ข้างในนี้มีอะไรบ้าง บอกก่อนว่ากล่องเนี้ยไม่ใช่กล่องสุ่มนะ มันเป็นกล่องที่เรา
บอก
ซื้อมาราคา ทั้งหมด 936 บาท
โอ้ถูกจัง
เง่ หาเงินได้เองเหรอถูกจังเนี่ย
อย่าแย่ง
9 936 บาทค่าส่ง 111 บาท วันนี้ภูดินไม่มานะคะ ภูดินไม่อยู่ มีแต่คุณแม่กับขวัญข้าวนี่แหละเนาะไม่ต้องบอก
อ๋อ
มาด้วยเหรอ
อยู่ตรงนี้นี่เอง
มานี่เหรอ
ค่ะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนๆจะหน่อยดินว่าจะเก่ง
เราเมื่อขนาดอามาดูแกะก่อน คือตอนที่สั่งมา เราก็นึกว่ามันจะนาน แต่ว่ามันไม่นานนะ ใช้เวลาประมาณ
อันนี้สองทุ่มแล้วนะ
สองวัน
ใช่ ไม่ใช่สองทุ่มมา
หมายหมายความว่าเวลาเนี้ยกี่สองทุ่มมาเหรอใช่
ใช่ แต่ว่าเวลาส่งอะสองวัน
เวลาส่งสองวันอุ๊ย
ส่งส่งนะคะ ถ้าส่งมาประมาณสองวันแต่ว่าน้องพูดก็คือเวลาสองทุ่มในวันนี้ค่ะ
สวัสดีแล้ว
แค่แพ็กเกจก็เปรี้ยวแล้วนะครับเนี่ย
แค่แพ็กเกจก็
แหม
อันนี้
ก็เป็นเมนใบนี่
ค่าส่งร้อยสิบเอ็ดบาทเหมา
เพราะสิบเอ็ดหนึ่งพัน
แต่ถ้าเราแบบซื้อแค่อันเดียวมันก็ไม่คุ้มเนาะเลยซื้อแบบ
จริงด้วยทุกคนข้างๆกล่องมันมันบอกเพจด้วยว่า
เยอะเลยอะ อะไรเนี่ยเพจอะไร
อืมบอกเพจอินยี่พาย
เอาลองหันมาหน่อยสิหันมาหน่อยสิ นี่นะครับ
พิมรี่พายขาย
ทั้ง
ตามนี้เล
ทุกอย่าง
Facebook
ยเฟซบุ๊กไลน์ไลน์แล้วก็
ใช่ ใช่แล้ว
แล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะ
แล้วก็อะไร
เออมัน
ทุกคน
เว็บไซต์
ใช่ ใช่
พิมรี่พายขายทุก
ของของคุณ
เรามาดูกันว่าขายขายทุกอย่าง
อย่าง
ของคุณพิมรี่พาย
แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดกัน เราเราจะเปิดว่า
เอาเข้ามาดู เอากล้องมาใกล้ๆได้ไหม
ครับหนูขอเป็นคนเปิด
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ดินขอเป็นคนเต้นอูดินก็ตื่นเต้นดินขอเปิดด้วยหนึ่ง
อ้าวเปิดเลยครับ
สอง สามเอ๊ะโอ้ย
สาม สี่ โอ๊ย
ขนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
ขนม
อันแรกคือ
ตรงนี้ดินค่ะ
อันแรกคืออะไรเนี่ย อันนี้แม่ไม่ได้สั่งมานะ
อันนี้ อันนี้พี่มีพาแถมมาให้เอาไว้หมุนหัว
ไม่ใช่กันกระแทกลูก
มันคือการกระแทกนี่
ไอ้ไอ้ในนี้มีอะไรก็ไม่รู้
อันนี้มี ว่าคุณแม่ซื้ออะไรมา
รายการหรือเปล่า
F หนึ่ง
บ้างใช่ ทั้งหมดมีอยู่
ดินดินนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดรายการ
อันนี้อะไร
เจ็ดรายการ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
อะไร นี่อันอันนี้อะไร หนูหนูขออันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนนะ
อันนี้หนูรู้เลยปลากระป๋อง
ไม่เอา
นี่ อัน
อันนี้อะไรรู้เปล่า
ไม่รู้ ไม่รู้
เหมือนอะไร
เหมือนน้ำ
เหมือนแบบปลากระป๋องไหม แต่ว่ามันคือนี่ไง
ไม่
drink milk นม
ฮะ ขอกินหน่อยเฮ้ย
นม อ่ะ นม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูก่อนเลย
เดี๋ยว ทุกคนเราจะเอาออกมาให้ดูเป็นแก้วนะ
อืม
ทุกคนเดี๋ยวผมจะกินโชว์นะ
นม
ทุกคนนี่นะคะ นี่คือแพ็กเกจของเขานะ
อ่าดูหน่อยโชว์หน่อยโอ้
ตื่นเต้นมาก
สวยสวยสวย
นี่แพ็กเกจข้างหลังนะ
เกตของ
มันจะมีคำอธิบายให้ด้วยแต่ว่า
น่ารักดีนะ
แพ็กเกจของเขาจะเป็น
มันจะเป็นภาษาจีน
ใช่มันท
ภาษาญี่ปุ่นครับ
มันร้อน
อ๋อจีนจีน
เป็นภาษา
อ่ะ
จีนจีน
นิ่ง ๆ สิลูก
ภาษาจีนจีนเหรอ
ภาษาจีนจีนจ้ะ
โอเค
กระป๋องละสิบห้าบาท
โอ้
อือฮึ
ใช่ไหม
อุ้ยเพกมาแบบนี้ได้ได้เต็มมากเลยนะสิบห้าบาท
อ่ะ เดี๋ยวเอามาเรียงให้หมดแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆชิม
อ่า
อ่ะอันต่อไป อันต่อไป
หนูหนูขอนะหนูขอ
อันนี้อะไร
แมสเมส
แมสเด็กไง
แมส
เฮ้ย มีเต็มเลยทุกคนดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
นี่
แมสของพูดินกับของข้าว
มาแมสเด็ก แมสเด็ก อ่ะ โชว์หน่อย
เน่เน
เป็นเป็นรูปช้างกับรูป
่
ออกไปไกลๆหน่อยลูกไกลหน่อย
ยีราฟ
เออ นั่นแหละ
แล้วก็ช้างกับยี
มีลูกโป่งด้วยนะคะ ทุกคนเหมือนจะเป็นภาษาญี่ปุ่น
ใช่ ใช่แล้วมันก็ขี่รถด้วย
ใช่
อ่ะดู
ด้านหลังจะมีคำอธิบายอยู่นะคะทุกคน
ก็เหมือนทุกอันนั่นแหละ
อ้าวโอเค
อ่ะกลับออกมาก่อน เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังก่อนแม่เด็กเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยมีอยู่ห้าชิ้นนะคะ มันเป็นแมสเด็ก
ไม่คุ้มเลย
อ่าสามดีหนึ่งถุงมีห้าชิ้น ไม่คุ้มยังไง ถุงเนี้ยหกบาท
ว้าว
หกบาท
คุ้มมาก คุ้มของจริง
แมสก็หายากด้วย ซื้อมาทั้งหมดนะดูซิมีกี่อันลูก
ทุกคนหนูนับให้หนึ่งสองสาม
แม่ อันที่สามมาวันนี้ได้ไหม อันที่สามอ่ะ
สี่ ห้า
แม่อันที่สามมาวันนี้
ครับ
หกเจ็ดแปดเก้า
ได้ไหม
สิบอยู่ตรงนี้อยู่ที่พ่ออีกอันหนึ่ง
สิบอ่าอยู่ที่คุณพ่อ
สิบ
ได
สิบนะครับ
มีสิบถุงนะคะทุกคน
้
ต่อไป
ต่อไปเป็น อันนี้คืออะไรเนี่ย
ว้าว
อันนี้ โมจิเหรอ
เฮ้ยนี่นี่
ขนม
คืออะไรอ่ะ
โมจิ
ซากุระยี่ห้อซากุระ
นี่
เอามาโชว์นิดนึง
ทุกคนโชว์เองมามามานี่
ใกล้ๆ
มันคืออะไรนะ
โชว์ด้วยกันพอดีจัดแถวนี้
อ่ะถือถือ อ่า มาประมาณนี้ประมาณ
นี่ มันคือขนมเหมือนขนมที่มันเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีถั่ว
ขนม
ทุกคนแล้วมันมีสตรอเบอรี่ติดตรงนี้
ใช่ไหม
แต่นี่เป็นรสสตรอเบอรี่
ด้วย
ใช่ค่ะทุกคนมันมีตรงนี้ด้วย
อยากลองชิมแล้วเนี่ย
รูปปั้นคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ชิมทุกอันเลยใจนี่เป็น
อ่ะโอเค
น่านี่ ทุกคนมันคือเวฟเฟอร์พีช
เวเฟอร์ เดี๋ยว
ดูคุณแม่ดูนี่ดิ
อ่า เป็นเวเฟอร์ลูกพีชอ่ะเดี๋ยวโฟกัสนี่
มันเป็นอะไรอ่ะ
อะไรหรอ
ลืมไปแล้วอะ
โกลเด้นฟูจิ อันนี้เป็นขนมปังอืมน่าจะขนมปังนะครับ
อันอันนี้เป็นอีกรสหนึ่งนะคะ มันจะมีอยู่สองรสนะนี่
อ่าของสองรสไหนขอดูรสนี้สิ
แม่สั่งมาให้
แม่ดีอยาก
โอ้
ครับเดี๋ยวให้ให้ชิมเดี๋ยวเราจะเอาออกมาก่อนแล้วเราจะชิม
นี่ก็อีกรสหนึ่งนะครับ
ครูเฮ้ยมีอีก มีอีกอันหนึ่งนะคะทุกคนเป็นอีกรสหนึ่งเป็นรสชีสนะ
มันมีห้าอัน
อ่ารสชีส อันนี้รสชีสอืม
รสชีสมี
คิดว่ามัน
มีมาให้กี่อันน่ะ
ทั้งหมดก็จะมีมาเท่าไหร่สาม
ห้าอัน
ห้า
ห้าอันเก้าสิบบาท
อืม
อันนี้เหมือน เหมือนเป็น เหมือน
ขนมเหมือนกันเป็นช็อกโกแลตแต่คราวนี้เป็นรสช็อกโกแลต
นี
ใช่ไหม
่
ใช่
ไม่ข้างในมันจะเป็น
กลับหัว กลับหัวเออโอเค
อ้าวจับหัวเหรอ
ทุกคนครับ ข้างในมันจะเป็นนมนะ แต่มันเหมือนโอริโอหน่อย
เหมือนชีส
อืม เดี๋ยวต้องชิมดู
เนี่ยมันมี
เดี๋ยวต้องชิมดู
มันมีรูปโอริโอด้วย
อ้าวขอ
ชอบมันแบบ
ให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้ นี่ โอเค
โอดินนี่ เหมือนโอ
อ่ะ
อ่ะต่อไป
ริโอ
มันเหมือนโอริโอเพราะมันมีโอริโอ
อ่ะอันนี้เป็น
ว้าว ทุกคนอันนี้อะไร นี่คืออะไร
อันนี้ก็เราก็ยังเดาไม่ได้ว่าคืออะไร
เดี๋ยวถ้าแกะออกมานะคะ ถ้ารู้แล้วจะมาบอกทุกคน
น่าจะเป็นเกี่ยวกับผลไม้นะครับเนี่ย
มันเป็นคุกกี้ข้าวโอ๊ต
อ๋อเหรอ
ใช่ซื้อมา
ทุกคน
อืม
ซื้อมาให้คุณพ่อคุณพ่อชอบ
โอ้โหอันนี้โคตรใหญ่เลย
น้องอยาก
ไหนไหนคุณขวัญข้าวโชว์แพ็กเกจอีกทีสิ
อะไรเนี่ย
อ่ะคุกกี้ข้าว่โอ๊ต
นี
โชว์แพ็กเกจให้แบบชัดๆนิ่งๆหน่อยค่ะลูก
มีแต่ขนม
อืม โอเค โอเค
เห็นไหมทุกคนมันมีผลไม้
อ่าฉันมีกล่องนี้มีพายด้วยเนี่ย
ต่างๆเลยนะเนี่ย ดูสิ
อ่า มีสองกล่องสองกล่อง
ซื้อมาทั้งหมดห้ากล่องคุกกี้
ซื้อมาทั้งหมด
อ๋อห้ากล่องอืม
ห้ากล่องนะคะ ที่เอามาสองกล่องเนี่ยเพราะว่าอีกสามกล่องยังไม่ได้เอาออกมานะคะ
มาทยอยเอาออกมาก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยแกะดูข้างในกัน
อ่ะเอามาวาง
ทุกคน ดูนี่
อ่ะเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆมันจะวุ่นวายไปลูกอ่ะมา
นี่
เดี๋ยวแม่จับเอาขึ้นอ่ะนั่งนั่งอันนี้
อ่าคราวนี้นั่งครับนั่งนั่งนั่ง
อันนี้ อันนี้ช็อกโกแลตหม้อร้อ
เฮ้ย
น
ผมไม่เคยรู้จักนะ แต่แต่ว่ามันน่าจะอร่อยนะทุกคน
เนี่ย
อ่าโอเคไปไปดูกัน
หนู หนูชอบเห็นใน YouTube
ซื้อมาให้คนละหนึ่งอัน
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดูนี่ ทุกคน
เอาโชว์โชว์
ตื่นเต้นแม่
ทุกคนตรงเนี้ยมันเหมือนมากะลองมาก
อืมอืมอืมโอเค
ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย นุ่มอ่ะมันจะเนื้อข้าง
เหมือนไอติมช็อกโกแลตเลย
มันจะเคลือบข้างนอกนะส่วนไส้มันจะเป็นช็อกโกแลตเนาะ
ช็อกโกแลตหม้อร้อน
อ่าคุณพ่อขอดูหน่อย
นี่อันนี้คือช็อกโกแลต
นี่นะครับ
หม้อร้อนนะคะ
อืม ช็อกโกแลตหม้อร้อน เออไม่เคยเห็นมาก่อ่น
นี
ใหญ่โคตร
โอ้ยพิมรี่พายขายทุกอย่างจริง ๆ เลยครับเนี่ย นี่คุณพ่อก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ขายของญี่ปุ่น จีน ทุกอย่างเลย
โอเค ต่อกันเลย
ต่อกันเลยด้วยกันนี่
อะไร นี่
อันนี้คือใหญ่สุดแล้วนะที่มี
สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
นี่สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายละ
นี่นะคะทุกคนมันใหญ่มากเลยจาก
นี่ไง
โรก้า
ต่อไปอันนี้
โรก้าเวเฟอร์
คุณแม่ดูนี่
โลกาเวเฟอร์
โชว์ช็อกโกแลต
อ่ะ ขอดูหน่อยสิ
นี่
นี่นะครับโลกาเวเฟอร์
อ้าว
อันนี้
อ่ะ
อ่ะ ก่อนอื่น
ก่อนอื่นเราจะ
จะกินอะไรก่อน
นมแดง
อ้าว ให้กินนมแดงมานี่
เพราะนมเป็นสิ่งสำคัญ
นม
อันนี้
อ่ะแกะแกะให้
แกะ อันนี้แกะ
อ่ะให้
ชนแก้ว
ขวัญข้าวหนึ่งปูดินหนึ่ง
คุณพ่อมีตรงนี้คุณพ่อจะแกะด้วย
อ่ะอันนี้ให้ขวัญข้าวก่อนนะ อ่ะให้พี่ขวัญข้าวก่อนแล้วนี่ให้ให้น้องปูดิน
ว้าว คุณพี่ขวัญข้าวอย่าลืมสิ ชนแก้วก่อนโอเคโอเค
อ่ะชนแก้ว
ยังไม่ได้ชิมเลยชนแก้ว
กินตรงนั้นแล้วลูก นี่นะครับ แกะมาแล้ว
อร่อยไหม
เอ่อ
รสชาติอร่อยเนอะ
จริงเหรอ
หวานหวาน
ข้างในข้างในก็จะเป็นนม
หวานหวานจืดจืดๆอ่ะ
เห็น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 ไหมครับ
มันมัน
อืมอืมอืมหวานหวานจืดจืดๆแต่ว่ากลิ่นมัน
นี่ตรงนี้ตรงนี้อุ้ยอุ้ยไม่ค่อยโฟกัส
กลิ่นมันอร่อยดีนะ
นี่
เหมือนเหมือนถั่ว ทุกคนกลิ่นมันแบบหอมมากแล้วก็หวานหวานจืดจืดๆนะ
เออ หวานหวานจืดจืดเป็นยังไง เออใช่
เหมือนอ่า
แต่
เหมือนนมผง
อืม
แต่มันหอมอะ
ใช่หอม เหมือนเหมือนนมผงที่ชงชงให้เด็กๆ
ทำไมหนูไม่ได้กินอ่ะ
ชงให้ภูรินขวัญข้าวกินอ่ะ ตอนเด็ก
เฮ้ย ได้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยกลิ่นหอมของจริง
อร่อยไหมล่ะอร่อยไหม
อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ แต่อร่อยจริง
ตอนนี้ปากดินแกเป็นหนวดด้วย
อ้าวเอาไว้ก่อนนะ
ๆ ไม่ได้อวย แต่อร่อยจริงๆครับ นี่
เนี่ย
บอกเลย
ทุกคนหนูมีอะไรจะมาบอก
เป็นนม Drink Milk
ตอนเด็กๆอ่ะ หนูอ่ะ ชอบแอบเอาผงนมมากิน
กินไม่ผสมอ่ะเหรอ
ใช่
อร่อยไหมล่ะ
แล้วก็เมานม
อร่อย
ของน้องอ่ะ ถึงว่าสินมหมดเร็ว
อ่ามา
ต่อไปเป็น
อะไรข้าวข้าวโอ๊
ข้าวโอ๊ตเออข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ต
ตข้าวโอ๊ต เอ้ยข้าวโอ๊ตผมเห็นในคุกเขาจะกินประจำเลย
ในคุกเหรอ
ทุกคนนี่แพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้นะ
ขอลองชิมดู
อ่าอ่าเดี๋ยวแกะให้คุณพ่อให้พ่อชิม
อื้อ
แพ็กเกจก็จะเป็นอ่าถุงฟลอยด์
อันนึง ให้คุณอันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้คุณพ่อก่อน
สีเงินเงินนะครับ อ่าเดี๋ยวจะแกะให้ดูอ่ะทุกคนแกะเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ไหมจะแม่แกะให้นี่มีกรรไกรเนี่ยแม่แกะให้อึ๊บ
พวกติด
ใครจะแกะให้เพื่อนๆดูได้ดูก่อน
อุ้ยเกือบเละ
เฮ้ยข้าวโอ๊ต
เดี๋ยวแม่แกะให้สิ
มันเป็นแบบ
ทุกคนมันเป็นแบบนี้มันเป็นทุกคนมันเป็นแบบข้าวโอ๊ตแข็ง
อ่ะมามามา
เอาไป
นะทุกคน
ๆ มันเหมือนเป็นผลไม้รวมแล้วก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปนะคะทุกคน
อืมเป็นเหมือนข้าวโอ๊ตใช่ใช่ข้าวโอ๊ตแข็งๆโอ้ย
ไม่เหลือแล้ว
ดูซูม
ไม่เหลือแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเอาออกยังไง
ให้ดินก็
ขอขอชิมตรงนี้หน่อย
อ่ะชิมดิ
ขอเดาว่าลักษณะก็น่าจะเป็นแบบหอมๆ แต่ว่ามีความแข็งนิด
อ้าวอ่ะนี่ไง
แข็งหน่อย
ๆ ลองชิมก่อน
เขาอาจแห้งมาไง
อือหือ
อัดแท่ง
แต่หอมจริงหอมหอมข้าวโอ๊ต
เฮ้ยทุกคน ผมมีอะไรจะบอกนะ
อืม
นะ
อร่อยอ่ะ ทุกคนแบบแบบอันเนี้ยผมลองชิมเข้าไปมันโดนลิ้นใช่ปะก็คือ
อุ้ย ทุกคน
รสชาติมันเหมือนทันตะวันเลย ทุกคน
เออ
มันมันรวมผักจริง ๆ นะ เอ้ยไม่ใช่มันรวมพวกผลไม้ ดูสิ
ธัญพืช ซีเรียลอัดแห้งเหรอ
มันมีกีวีด้วย
อือฮึ
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
อืม
มันไม่ควรจะให้บางคน
ข้างในก็จะมีอ่าธัญพืชรวมนะครับเนี่ยหนึ่งข้างในนี่มีหลายอย่างอยู่นะ
โอเคอยู่
อืม โอเคอยู่ โอเคอยู่
ไปได้ไปได้
โอเค
อ่ะ
ต่อไป
จะลองเลียดู
คุณจะเลียเลยเหรอ
อันต่อไปแบบอันนะ
เยี่ยมเหมือนแบบ
อ่ะ อันนี้เอาคุณดินจะเอาสีไหน
คุณอยากเอาสีเหลืองคุณดิน
คุณจะ
มันเป็นขนมปังเวเฟอร์เฉย
จะเอาสีนี้
อ่าถือไว้ก่อน ถือถุงไว้ก่อน
อ่ะ
อ้าว ต่อไป
สีเขียวกับสีม่วง สีชมพู
เอาสีชมพูก่อนเอาสีชมพูก่อน
อ่ะสีชมพูนี่มันรสอะไรเนี่ย
ชมพูแล้วพี
รส
รสชีส
รู้สิ
ได้เห็นรูปภาพเหรอใช่มันเห็นรูปภาพเลย
ถ้า
วันนี้ทุกคน
ดาเออมันมีข้างในอีก
อะ ทุกคนนี่คือแพ็กเกจข้างในนะ มันจะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย จะเป็นแบบห่อเล็กๆ
อืม
เหมือนเยลลี่นะ แต่มันเนี่ย
อ่าอ่าโชว์โชว์โชว์อ๋อ
มันแข็งแข็งๆอะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกัน
แกะให้ละแม่แกะได้ดินไม่ไม่แกะละอืม
โนโนขอหน่อย
อ่า ให้พี่ของข้าวกินด้วย นี่นี่มีตั้งหลายอัน
อุ้ยแหละทุกคนในถุงนะคะ
ด้านนี้
ถือว่าแบบดีมากเลย
ซาซาตรงลิ้นอะ
ใช่มันซ่า
เออไม่เคยกินขนม
อะเดี๋ยวก่อนชิมก่อน
มันซ่าไหมพ่อ
อืม
เห็นไหม
อืม
ใช่ไหมมันซ่า
เดี๋ยวนะ
เหมือนใส่แมสโป๊ะแปะเลยอะ
เออใช่เหมือนเม็ดโปแปะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบเอา
นี่แสดงว่านี่คือส้มโอทอง อะมาดู
ส้มกับส้มโอทองมันเหมือนกันเลยนะ
มา เรามาแกะส้มโอทองกัน
กินเก็บก่อน อะ
เรา
แค่แตก
เรามาแกะส้มโอทองกัน
แตกต่างมันมันน่าจะซ่าเหมือนกับถุงสีชมพูแน่ๆเลยอะ
ลูซี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่แกะให้
พุดดิ้งก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน
พุดดิ้งจะเอาอันหลังสุด
อะเดี๋ยวแม่แกะให้เอาไปให้คุณพ่อก่อน
ให้พุดดิ้งมาเราจะไปให้คุณพ่อก่อน นี่
อะนี่ของภูดินกับขวัญข้าว
อ้าวคุณพ่อลองชิมดูนะว่า ขอค่ะ นี่
อ้าว เป็นไง
เฮ้ยลิซ่า
กินเหมือนเปลือกส้มโอ นี่นะครับ มันจะ
ใช่ใช่ใช่
เออมันก็จะมีผงเนาะเฮ้ย ไม่โฟกัส อ่า ก็จะมีผงของสีขาวๆนะ
หนูรู้สึก
เป็นผงของส้มโอ กินข้างใน
คือ คือ คือขนมเนี่ย หนูไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะแต่แต่ที่หนูรู้ที่สุดคือ
โอ้โหร้อนปากเลย
ตอนแรกเนี่ย กินเข้าไปมันจะเปรี้ยวๆ พอกินไปหลังๆ มันจะหวานอะ
อืมปีน
อันต่อไปนะคะ ชีส
ชีสมา มาดูที่มันจะมีกลิ่นชีสเลยไหม
ไม่ซ่า ไม่ซ่าใช่ไหม ไม่รู้สิ น่าจะซ่ามั้งโอ้แพ็ค
อย่าแยกนะคะ เดี๋ยวแม่ทำแบบ
น่าดึงเอาของนั่งก่อน
อะให้ให้ไปให้คุณพ่อ
คุณดึงขอให้คุณพ่อ
อ่าพุดินเอาไปให้คุณพ่อ
มาเลยครับ
คุณพ่อพ่อลองให้ดูกันไม่ได้นะไป
ไปเลยพุดินอะ
นี่ขอ
โอเคครับ ขอบคุณครับ อะ นี่นะครับ
เรื่องของคุณภูดินกับคุณขวัญข้าว
รสชีส มาดูกันว่า
โอ้ ทุกคนมันได้กลิ่นชีสแบบ
มีกลิ่นชีสหรือเปล่า นี่ยังไม่ทันกินใช่ไหมไม่ทันกินแต่มันหอมนะ
ติดลิ้นอะ ทุกคน คือคือคือมันใช่เลยอะ
มัน
ดีนะออกนอกเฟรมมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ทุกคน
อืม
ขนาดชีสยังซ่าเลยคิดดูทุกคน
พ่อมันเค็มๆนะทีหลัง
คือความรู้สึก กินครั้งแรกคือกลิ่นชีสจะมาแล้วก็ความเปรี้ยวจะนำ
เออแปลกๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เปรี้ยวๆแล้วก็ฉุนๆ
ใช่มันฉุน
ไม่เคยกินอะ
บอกตรงว่าฉุน
กัน
ฉุนเหมือนชีสของจริง
แม่แม่
มันซ่าเลย
กินตอนแรกๆมันซ่าไหม
อ้าว
ขนมนี้เลียวมากๆนี่คือกลิ่นชีสจริงๆชีสแบบยีดยีด
แบบขนาดรสชีสยังซ่าเลยอะ ไม่ซ่าด้วยอะ
อะวางเอาไหนต่อเอาไหนต่อ
อะ
เอาอันนี้อืมไม่ใช่
เอาอันนี้เรากินแล้วเนี่ย
อันนี้ อันนี้ อันนี้
อะ อันนี้อะ นี่แถมหรือเปล่าเนี่ย มันเกินมาเนี่ยอะไรไม่รู้
แถม แถม
น่าจะแถมมานะ
โอ้ย ขอบคุณคุณพิมรี่พายถ้าแถม
ขอบคุณมากค่ะ คุณพี่พิมรี่พาย ขอบคุณมากนะคะ
แถมจริง ๆ ด้วย
จ๊ะ
ไม่รู้สิอันนี้เกินมา
จ๊ะ ก็ก็แถมไงแม่
น่าจะแถม
หนึ่งสอง
กิน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ๋อเออ แถมจริง ถ้าแม่ซื้อ้ไปเจ็ดรายการแต่ได้มา
โอ
ใช่
แปดรายการหนึ่งสองสามสี่
โอ้พี่พิมรี่พายใจ
ห้า
ใจด
เออแถม
ี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือขนมแต่ละอย่างนี่คือ เปิดมิติใหม่ในการกินขนมของคุณพ่อและลูกๆและคุณแม่เลย
จะอ้วก
โอเค
ว้าว ทุกคนแพ็กเกจสวยมาก
อื้อหือ
มา
อันนี้คือกลิ่นมันจะอ้วกอ้วกเลย
นะ
อ่า
ข้างใน
อุ้ยได้กลิ่นสตรอเบอรี่เลยอ่ะ
ซากุระสตรอเบอรี่มามาแกะกัน
อ้าว
ข้างในออกมาเป็นแบบนี้ด้วย
อ้าว ทุกคนเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนบ๊วยเลยอ่ะ
โอ้ นี่ครับแพ็กเกจข้างในมีห่ออีกครับ
แม่ถ้าไม่อร่อยเอาไปทิ้งเลยดีกว่า นี่ทุกคนนี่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 
ห่ออีกรอบหนึ่ง อะโชว์ดิ
ไง
โอ้
รสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
คือ พอแกะฟอยล์ออกมานี่แบบกลิ่นกระแทกจมูกเลย
ใช่เพราะว่ากลิ่นมัน
โอ้กลิ่นสตรอเบอรี่มาเต็มเลยทุกคน
อ่าโอเคโอเค
จะลองชิม
นี่กลิ่นสตรอเบอรี่มาเต็มเลย
เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ข้างในมันมีช็อกโกแลตข้างใน
ดูดิ
ฮะ
โอ้ มีไส้
อืม
ทุกคนข้างในนะคะ
อืม ข้างในมีไส้ อืม
มีไส้ด้วย
อืม
อุดไม่ชอบ
อดินไม่ชอบ
ผู้หญิงเขาไม่ชอบกินหวานเท่าไหร่
ก็ก็ก็เจ็ดพูดิน
ดินไม่ชอบกินหวาน
พูดินไม่ชอบรสสตรอเบอรี่พูดินชอบแต่ช็อกโกแลต
อดินชอบช็อกโกแลต
อืม
เรียบร้อยสำหรับแม่
ถ้าถือว่าขนมชิ้นชนิดนี้ชิ้นนี้ก็
อันนี้หนูว่านะ
รสชาติธรรมดานะสำหรับพ่อ
มันเหมือน
เพราะเหมือนขนมทั่วไป
แต่น้องชอบ
ใช่ มัน มันเหมือนกับช็อกโกแลตอันหนึ่งที่ข้างนอกมันจะเคลือบเป็นช็อกโกแลตข้างในจะเป็นแวฟเฟอร์แล้วก็เป็นแบบนี้เลยอะ
คุณแม่ อันนี้พูดินให้บวกสิบ
ทุกคนที่เซเว่นก็มีแต่ว่ามันจะเป็นรส
ให้บอกสิ
พูดินให้
ช็อกโกแลต
บวกสิบเอ็ดเอ้ยพูดินให้บวกหนึ่งดีกว่า
แล้วก็ white chocolate นะทุกคนแบบนี้เลย คล้ายกันนะ
แต่อันนี้ ไม่หวานมาก
อืม
ไม่หวานมาก
ใช่
จืดอ่ะ
พอดี
ดี พอดีพอดีเลย
คนนี้เขาไม่ชอบช็อกโกแลต
ไม่เขาไม่ชอบเขาเรียกว่าสตรอเบอรี่
แล้วแต่คนแล้วแต่คนอันนี้แล้วแต่คน
ใช่แล้วแต่คนค่ะ ดินดินขอกินอะไรอันนี้ละกัน
เอาไว้ให้แม่กิน
อะ ต่อไป
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรารีวิวกันก่อน
มาทุกคนต่อไปกล่องต่อไป อันนี้เป็นช็อกแคลต
ช็อกโกแลตยืด ใช่ไหม
ใช่
อ่ะอันนี้ดินน่าจะชอบ นี่คือแพ็กเกจนะคะ มันเหมือนกับอันนี้มากเลยดูสิ เหมือนกับแม่ดิขอดู
อันนี้เลยดูสิ
อ่ายี่ห้อเหมือนกันแต่ว่าแค่เป็นอ่าอีกอันหนึงเป็นช็อกโกแลต
อ๋อ
ไหนขอดูดิอะนี่
ก็เหมือนกัน
อ่ะ อันนี้
บวก
สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต
ของคุณ
อุ้ยทุกคน
อ่าไม่ใช่ยี่ห้อเหมือนกันนะ
ข้างทุกคนอัน
อันนี้อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่ง
มันแตกต่างกันนะคะ ข้างในของอันนี้แบบ มันจะไม่ให้ฟอยล์มานะ มันจะให้แบบเป็น
ทุกคน
โอ้ทีเดียวเลย
ลูกมาเลยอะ
ดูนี่ดิดูนี่
ว้าแกะไม่ออกอะ
เฮ้ยดูนี่มีไฟด้วยดูนี่
แม่ค่ะแกะไม่ออก
อืมอืมอ่าเดี๋ยวดู
ข้างในเป็น white chocolate
เหรอ
โอ้ยระวัง
อื มอ่ะ
ทุกคนลองสังเกตนะว่า
เหมือนลูกบอลเลยอะ
ถ้ากัดเข้าไปมันจะมีไส้
เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับทุกคนว่า
แล้วช็อกโกแลต
ไส้แน่นๆ
ข้างในเป็นยังไง
แน่นเกลียด
ไส้เต็มๆ
นี่ เอ่อมีถั่วอยู่ด้วย
ไม่ใช่
มีถั่วอยู่
อืมมีถั่วอยู่ข้างในด้วย
บวกชีด้วยนี่ไง
อืม
มีลิ้นให้บวกหนึ่งเอามา
อืม
อันนี้ก็รสชาติก็
โอเค
ก็ถือว่า
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้
อ่ะ อันนี้
อืมมา
อันสุดท้าย
อืม
ต่อไป
ก็ถ้าเด็กๆชอบกินช็อกโกแลตแม่ก็สั่งช็อกโกแลตมาเต็มเลย
ยัง ใช่ เดี๋ยว อันต่อไปจะเป็นอันนี้
อันนี้คือไฮไลท์ อันนี้ไฮไลท์เลยที่ของเขาถือ
ไฮไลท์เพราะว่าเหมือนมันจะให้ถุงร้อนมา
เยอะมาก
มา ขอดู
นี่คือโร
อันนี้
อ้าวชิ้นนี้ชิ้นนี้คืออะไรเอ่ย
ก้าช็อกโกแลต โลก้า
โลก้าช็อกโกแลต
ไหน
เป็นสีม่วง
เดี๋ยวมัดผมแกะไม่ออก
Local chocolate
เฮ้ยทุกคนเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะ
อพอลโลนะครับ อันนี้แกะ
มันมี
อ่ะปูดินแกะมาแล้ว
มัน นี่
ทีนี้ออกออกห่างๆนิดนึง
มันจะเป็นแบบนี้นะ
อ่าไหนดูสิ
ทำไมมันเหมือนกับสองอันนี้มาก
เนี่ย
โอ้โ
เลยอะ
มันจะเป็นแบบ
ห
ยี่ห้อเดียวกันเหรอ
แบบข้างล่างมันจะแบนๆอะ
ว้าว
อ่ะ ไปช็อกโกแลตก็
อ่ะ
สำหรับหนูหนูชอบอันนี้ อร่อย
ได้คะแนนเยอะไปหน่อย
อันนี้ ช็อกโกแลตหม้อร้อน
เนี่ย
อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะทุกคน
ไฮไลท์เลย
แกะ
อืมต้องต้องแกะ
อุ้ย
อืม
คุณแม่แกะได้ไงอะมัน
แม่เก่งไง
ก็แม่เป็นฮีโร่อะ
อ้าว
เลยด้วย
อืม
อุ๊ยทุกคนออกมานะคะ ข้างใน
อันนี้ภายในกล่องภายในกล่องก็
แม่ผมไม่ ใจ อ่ะทุกคน
มีฝาก่อนเนาะ มีฝา อ่ะ
ฝาไว้ปิดเหรอ
แม่วันนี้
เสร็จแล้วก็จะมีอ๋อช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหลว
ช็อกโกแลตเหลวเป็นถุง
ทุกคนทุกคนรู้ป้าเราต้องทำเอง
เสร็จแล้วก็ข้างในอีกก็จะเป็นเอ่อช็อก
อ๋อ ไอเป็นวงกลมวงกลมหนูรู้แล้ว
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเป็นแบบขนมปัง
หนูรู้แล้วว่าทำยังไง
เป็นขนมปัง
หนูรู้ละ
อ่ะ
รู้เลย
อยู่นี่
และ
วิธีทำอยู่นี่
นี่คือ
นี่คือ
วิธีทำถุงร้อน
ถุง เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
หนูรู้ นี่นะคะคือวิธีนะทุกคน
วิธีทำวิธีทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปรีวิวอีกคลิปนึงแล้วกัน
ใช่
อ่าขนม
ขอ
ขนมอะไรเนี่ย
ขอรีวิวตอนนี้เลยได้ไหม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตหม้อ
ยังไม่
hot pot นะครับ
ร้อน
เดี๋ยวจะอ่ารีวิววิธีการทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ
ใช่
น่าจะต้องน่าจะต้องรีวิวอีกอันหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
นะครับ
ไม่ดินอยากดินอยาก
ช็อกโกแลต hot pot
ทำ ได้นะ
และนี่ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคนี้นั่นคือ
เต็ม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 มาเต็มมา เอสขอ
แมส
อ่ะคนละอัน
โอ้ยดินใจเย็นๆ
อ่ะน้องแบ่งให้น้องอันหนึ่ง
จริงๆ จริง ๆ คุณพี่พิมรี่พายมีแมสกลิ่นขี้ด้วยนะ
กินขี้
เอาคุณดิน
พี่พิมรี่พายมีแมสกลิ่นขี้ด้วยอันนี้แมส
ใส่ดูซิแม็กกินขี้ไหม
เดี๋ยวดินขอลองใส่ดูก่อนนะดินเป็น
กลิ่นขี้หรือเปล่า
พูดหอมแล้วเราก็ต้อง
ผู้
อืม
ยังไม่
ฉีก
อ่ะ
ได้ค่ะ
ออกนะทุกคน
เคลียร์มา ชึบอ๋อ
นี่
เอานั่งลงหน่อยนั่งลงหน่อย
เราจะใส่ให้ดู
อ่ะใส่เลยใส่เลย เป็นกลิ่นขี้ไหม
กลิ่นแมสปกติ
โอ้แสดงว่าคุณพี่พิมรี่พายไม่ได้เอาแมสกลิ่นขี้ใส่ให้เรา
แต่ว่าอันนี้นะคะมันจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่เนาะ
อืม สบายหูไหมลูก
อ่ะคุณคุณดิน
สบาย
โอเค
แมสโอเคมาก
เอาอันนี้
พี่พิมรี่พายไม่ได้เอาแมสกลิ่นขี้มาให้เรา
แต่ฮูดินสำหรับดินทำไมมันเป็นกลิ่นขี้
เอาไปดูซิดมใกล้ๆให้คุณพ่อดม
เอาพุดินมาโชว์หน่อย
นี่นะคะ
ดิกลิ่น
ดูซิมาโชว์หน่อย ยืนข้างหน้าหันหันหลังไปหน่อยหันหลังไปหน่อย โชว์หน่อยครับ โอ้โห นั่งลงหน่อยนั่งลงหน่อย
ทุกคนคะ
อ่าเท่เท่เท่แล้วก็แกะทั้งหมดในกล่องเลยนะครับ คราวนี้เราจะมาถามความรู้สึกแล้วก็ว่าใครชอบขนมชิ้นไหน นะ เป็นพิเศษ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเขาก่อน
ของคุณพ่อก่อนนะของคุณพ่อก่อนเลย นี่ คุณพ่อชอบอันนี้ นมกระป๋อง
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดได้
เพราะว่ากลิ่นเขาแปลกดีแล้วก็หอมอร่อยนะครับ ของคุณพ่อนะ
พุดินก็ชอบนูเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
อ้าวของใครต่อ
ของใครก่อนคุณดินอ่ะให้คุณดินก่อน
ของพุดิน
อ่าของผู้ดิน
อ่ะคุณดิน
พุดินดินขอเลือก
นั่งอยู่ตรงนี้แหละ อย่าไปนู่น
อ้าวของผู้ดิน
ได้ดินเอาไหน
ของผู้ดินชอบไหนครับ
ดินชอบอะไรที่สุด
เดี๋ยวแป๊บดินขอหยิบก่อนเออพุดินชอบอ่ะ
โอ้โหเลือก
อันนี้
อื้อหือคือใจอยากทำช็อกโกแลตหม้อร้อนมาก
อื ม
ชอบอันนี้ทั้งๆที่ยังไม่ได้ชิม
ชอบช็อกโกแลตหม้อร้อน
ใช่
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
งั้นรอ รอติดตามคลิปของคุณดินด้วยนะคะ
หนู ดู
กับพี่ของข้าวอ่ะต่อไป
อ้าวส่วนพี่คน
ของพี่ของข้าว
อ่ะต่อไปพี่ขวัญข้าว ต่อไปพี่ขวัญข้าวชอบไหนครับ
อันนี้
ชิ้นไหนอ๋อสองอัน
สอง แล้วก็แมสด้วย
อืม
โหชอบสามเลย
ชอบแมส
มีสาระ
อืมอ่าคุณแม่คุณแม่
ของคุณแม่
อืม
ชอบนม
เออเหมือนกันเหมือนกัน
ชอบนมเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือชอบอันเนี้ย ขนมอันเนี้ย ขนมบิสกิตเนี่ยรสรสพีช
วัวชี
อืม
ข้างล่าง
รสพีชหอมดีชอบ
แต่คุณพ่อยอมรับว่าขนมหลายๆชิ้นที่เนี่ย ตรงเนี้ย
มันว้าวมันว้าว
ไม่เคยกิน ไม่เคยกิน ว้าวมาก โดยเฉพาะ
พุดินขอสามรอบ
เอา ดินขออีกรอบ
นอนนี่ขออีกรอบ
อ้าวคุณขอสามรอบ
อ่ะดินอ่ะอ่ะสามรอบอ่ะอ่ะเอาไหน
ถ้า ถ้าอันเนี้ยดินชอบอันนี้
ชอบนมด้วยอร่อย
ชอบอันนี้ครับ
หนูก็ชอบพุดินชอบเพราะว่ามันแบบมี
ชอบอันนี้อืม
มันแบบ
ความจืดๆหวานๆนะ
ไม่
นะอ่ะของใคร ของพี่ขอนข้าว
ของพี่
มีความจุดๆ
มันรู้สึกแบบหวานๆจืดๆนะคะทุกคน
คือคือเป็นนมที่อร่อยจริงๆอันนี้แบบ
อ่ะ
รู้เลยว่า รู้เลยว่ากินนมอ่ะ
อ่ะ รู้เลย
อ่ะวันนี้โอเคไห เนี่ย
โอเคมาก
โอเคมาก
กับขนมที่
เรากิน
เดี๋ยว
เราเนาะเราไม่เคยรู้จักเลย
ฟังก่อน คุณดินครับ
ครับ
ขอนข้าวคะพรุ่งนี้ไม่ต้องซื้อขนมแล้วนะหนึ่งอาทิตย์เลยอะเดือนหนึ่งเลยอะ
หนึ่งอาทิตย์กินเข้าไป ให้เต็มที่
นะโอเคไหม
หนูว่าหนูมีอะไรจะบอกแม่
อือฮึ
คะ
ไม่หลายวันอ่ะ หนูหยิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆยกเว้นหม้อหม้อไฟช็อกโกแลตบด
และ อย่าลืมคลิปต่อไปเราจะรีวิวการทำช็อกโกแลต
หม้อไฟช็อกโกแล
ฮอตพอต
ต
อือฮึ
นะครับ
บวกขีด
โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลากันไปก่อน เพราะว่าตอนนี้กี่กี่ทุ่มแล้ว
สามทุ่ม
สามทุ่มแล้วต้องไปนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องเรียนออนไลน์
และอย่าลืม อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งเด็ก ๆ กินขนมแล้วก่อนนอน
ต้อง
แปรงฟันแปรงฟัน
ต้อง ครับ
ฟันจะได้สวยเหมือนพูดินนี่ค่ะ
อย่าลืมนะครับเด็กๆครับ กินขนมแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับผมก่อนนอนนะครับ เดี๋ยวแมงกินฟันจะกินฟัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคนข้าวฝากเลย
กด subscribe กดแชร์กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ
แชร์กดไล ค์กดกระดิ่ง
เพื่อจะได้เราลงคลิปใหม่และจะได้ไปแจ้งเตือนทุกคนนะคะทุกคนมาฟัง
เป็นคลิปที่วุ่นวายสุดๆไปเลย
ทุกคนมาฟัง
สำหรับช่วงรีวิวทุกอย่างขอลาไปก่อนนะจ๊ะ
ทุกคนมาฟัง
บ๊ายบาย
เสียงนี้นะ